สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ออกรับบิณฑบาตณตลาดหน้าด่านพรมแดนช่องเม็กนะคะสวัสดียามเช้ากับวันนี้บรรยากาศฝนตกแล้วอยู่ในขณะนี้เนาะก็ <laughs> จันก็ยังคงมาทำหน้าที่เนาะเพื่อที่จะได้มาเผยแพร่ภาพนี้ให้กับพวกเราที่ติดตามกันอยู่ทางบ้าน ได้ติดตามรับชมบรรยากาศก็คือวันนี้พระสงฆ์ของเราเนี่ยก็คือลงมาแล้วนะแต่ตอนนี้คือฝนลงแล้วด้วย คือพระก็เลยแบบว่าบางส่วนเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีร่มอะไรประมาณนี้เพราะเราไม่ได้เตรียมการมาไง จริง ๆ แล้วเนี่ยคือฝนตกมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ <coughs> หยุด <laughs> แล้วก็ตกนะก็ยังแบบว่า ศรัทธานะคะของญาติธรรมก็ยังคงไม่ขาดสายนะมา ใส่บาตรนะนี่ค่ะพี่กุ๊กนะพี่โบแล้วก็ญาติธรรมของเราที่เดินทางมาจากหลาย ๆ ที่เนาะแล้วก็นี่ค่ะภาพของคณะพระสงฆ์ก็วันนี้เรามีอาวุธนะอาวุธของเราก็คือร่ม
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่ชูศรี
สาธุครับแม่คิดถึงแม่เหลือเกินที่คิดถึงเพราะว่า Wi-Fi ใช้ไม่ได้ครับแม่จ๋า สุริยาหิวข้าว
โอ๊ย สวัสดีค่ะ
ไม่ไหว แม่จ๋าเหมือนคน นึกถึงคำหลวงตาไง
อ่ะ
สวรรค์ชั้น7ไม่มีเน็ตกูก็ไม่ไป
เออ สวัสดีครับ
ห่างหายไปวันที่อะไร28 29 30 1 2 3 4 5 4
ข่าว เงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโอ้จี
ที่แท้ก็กลับมาตายอย่างเดิม ไอ้แม็กไม่ต้องขำไม่ต้องขำนี่กูเล่นกันสองคน
เออ
เล่นกู โอเคโอเค
เดี๋ยวออกไปสิเอิร์ธ
ต้องอนุญาตครับเพราะว่าทุกอย่างต้องอนุญาตแม้ท่านก็จะจับของพระเนี่ยต้องอนุญาตก่อนนะเขาประเคนแล้ว
จับอะไรของพระ
ไม่โอ้โหแม่เอาผมจะเช้าเลยผมมึนตึ๊บเลยดีว่าผมไม่ปากไวเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ผมมีสติ
เอามีหลายอย่างนะมีหลายอย่างนะ
อ๋อของที่ประเคนแล้วอย่างวางบนโต๊ะครับ
อ๋อของใช้
ของใช้
เออ
แต่เนี้ยพระไม่ได้ใช้แต่มาเองคือพระพิรุณแม่
อืม พระพิรุณ
พระพิรุณ
พระพิรุณเริ่มจากพิโรธ
<laughs> เอาละ ขอให้สิ้นสุดที่ตลาดช่องเม็กนะครับ ครูบาทุยท่านบอก เมื่อวานนั่งคุยกับพระหลายๆรูป
ค่ะค่ะ
เมื่อวานหลวงตาก็ไม่ได้ออกบิณ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พระก็ไม่ได้ลงบิณฑบาต
ค่ะ
ก็มาไม่ได้ฝนตกเนาะก็
ค่ะ
ครูบาท่านหนึ่งก็บอกว่ามันเหมือนเป็นคำข้ออ้าง
ค่ะ
เพราะเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบินคือครูบาทุย
ค่ะ
เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรสำนึกผิด
ค่ะ
ผมก็ให้กำลังใจผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกครับครูบาเพราะว่าทางก็ไกลเนาะ
FC มาถามหาพี่ชูศรีว่าแบบว่าพี่ชูศรีไม่อยู่ไป
ตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบแม่ ผมก็เอางี้ไม่ได้คุยนะเมื่อวานนี้ เห็นมีเนนเล่นกลางถนนเต็มเลย
เนนคนนั้นนี่มีเป็นใครเหรอคะ
ครับมีเนนฟลุกเนนทงเท่ง
เออ เออ
เนนอะไรเนน
เออ
อะไรฝรั่งเนนอะไร
เออ เออ
โอ้เล่นกันเต็มกวาดตีตาดอยู่ตีตาดอยู่
อุ้ยฝนมันเริ่มแรงแบบว่า
ครับ
อ๋อรถเสียงรถเสียงรถ
ไม่ลดละแม่
เสียงฝนเลยจริงๆใช่ไหม
ฝนเลยแหละ
เออฝนเทลงมา
โอ้ยเข้ามาตอมหน้าต่างรถผมเต็มหมดเลยเนน
ลุงสีมาแวว
ลุงศรีมาแววบอกไม่ต้องห่วงนะ
เออ เออ
ที่กุฏิครูบาทุยมีไก่หลายหลาย ก็นั่งคุยครูบาทุยท่านบอกว่า เนนก็ยังเป็นเด็กอยู่ นะครับ
อ่ะ
เอื้อยมันบ่ได้ขาย
ตันซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วไปนู่นไปนี่ขายนี่นี่ขายนี่
ตันซื้อแล้ว
ขายคนสวยเนี่ยมาทางนี้
นี่ขายผู้ใหม่เขาผู้ใหม่ปามันนี่
มาทางนี้ ผู้ใหม่ปลาเก่าเอ้าเลยครับ ขายร้อยถามว่านี่เขามีตังค์หรือเปล่า
เออ
ก็คุยครูบาทุยเมื่อวานเข้าไปกราบครูบาทุย
จ้า
บอกว่าดูครูบาทุยท่านไลฟ์
ค่ะ
ตอนตี 4แล้วก็ไลฟ์สด เฉพาะกิจ
ค่ะ
บอกว่าใคร
เคยเจ็บมาไหม
ส่งมาได้นะ
อ่า
ส่งมาได้นะเพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มาม่าขนมเออ
ครับเพราะว่าเนนยังเด็กอยู่
เออ เออเออ
เนนก็ต้องกินต้องฉัน
เออ เมื่อวานนี้เห็นลุงคมเอาขนมไปให้เนนดีใจมากเอาขนม
อ๋อลุงคม
ลุงคมเป็นเหยื่อ
กว่าจะฝึกได้ก็ต้องใช้เวลา
ลุงคมป้าเพชรลุงคมป้าเพชร
เมื่อวานก็เนนคิม
อ่า
กำลัง ฝึกสวด
ปาติโม
ปฏิโมกข์ครับ ใช่ว่าวัดเราไม่ทำข้อวัดนะแม้กระทั่งเนน
ค่ะ
ครับ นี่ฝนตกเห็นไหม
อ่า
เนี่ย กิจของสงฆ์ จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องลงบิณฑบาต
ค่ะ
มันเป็นกฎเหล็กของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยนะ
อ่า
กฎ แบบ
มันไม่ได้เป็นกฎเหล็กของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วว่าเขาเรียกว่าเป็นพระธรรมวินัยพระธรรมวินัย
ใช่ครับพระวินัย
พระวินัย เออ
คืออันนี้คือทำข้อวัดเลยแหละแม่
อ่า
จริงๆแล้วพระ วัดป่าปน้ำไม่เลยดีกว่า
อ่า
ไม่ลงบิณฑบาตไม่ฉันครับ ไม่ฉันนะ
ให้ฉันค่ะเดี๋ยวจะเอาข้าวไปส่ง
จริงๆจริงๆเรื่องจริงเพราะผมเมื่อวานผมครับ
โอ้แบบจริงจังมากไหนทำหน้าจริงจังเหมือนเมื่อกี้ดิ
ไม่ฉันครับ คุณอย่ามาพูดกับผมอย่ามาคอมเมนต์ผมแบบนี้ พระภิกษุหรือว่าสมมติสงฆ์วัดป่าปน้ำอินทร์เพราะผมเห็นหลายรูป
ค่ะ
หลายรูปมากๆไม่ใช่ว่ามาชื่นชมนะแต่พระผมว่าต้องมีแหละ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีฉันเพลหรือว่าฉันเย็นแหละผมว่าต้องมีแหละ
ค่ะ
เพราะคนเรานะกว่าจะมาเป็นพระได้โอ้โหมันใช้เวลา5 ปี
ค่ะ
แล้วก็ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอยู่แล้วว่าการกินมันไม่ได้บาปเบิบอะไรมากมายหรอก
ค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วหิวก็บาปไม่หิวก็บาป
อ่า อ่า เหรอ
อยากก็บาปไม่อยากก็บาปอะไรเงี้ย
ท่านบอกว่าอย่างนั้นเราหิวก็บาปไม่หิวก็บาป
อยากก็บาปไม่อยากก็บาปไง แล้วทีนี้ หลวงตามหาบัวท่านก็พูดใครก็พูดหลายๆรูป คนกินข้าวมันชั่วนักหนาไงมันอยู่ที่เจตนา
อ้าวเมื่อกี้นี้ยังจะไม่ให้เขากินอยู่เลยเขาไม่
ไม่ใช่ฮะ
เอา
คือ
ทำไมพี่สีเปลี่ยนเร็วอย่างนี้
ไม่มีพระรูปหนึ่งเขาก็พูดเขาบอกว่า
อ๋อ เออ
เอาจริงๆนะแม่เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยบางที
เออเออเออ เออ
อย่างของผมไปถวายจังหันเนี่ย
เออ
เช้าๆเนี่ยบางทีอาพาธเนี่ย
เออ
ผมไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นครูบาดลเนี่ย
เออ
อุปถากจะไม่แตะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ค่ะ
จะต้องเก็บไว้ให้
อุ้ยดูสมถุยที่น่าสงสารเขามากเลยอะค่ะพี่สี
ผมตอนนี้ ถ้าผม เป็นด็อกเตอร์นะผมจีบแล้ว เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมาก
ตอนนี้คือ
เขาเป็นผู้หญิงที่สูงกว่าหลักกิโลนิดนึงนะครับแต่เขายัง
อุ้ย
อันนี้
หมอฟ้าพี่ชูศรีบูลลี่อะบูลลี่เราอะ
ยอมรับนะอันนี้เป็นการกระทบที่หนักที่สุด ถามว่าสมควรพูดไหมไม่สมควร
เออ
ทำไมถึงพูดก็อยากจะพูด
เออ
เมื่อวานยังนั่งคุยกับใครวิ บอกหมอฟ้าเขาโอเคแล้ว
ค่ะ
กุ๊กเหรอเห็นไหมนี่อย่าหาว่าเดี๋ยวหาว่าเรามาพูดเข้าข้างกันคุยกับกุ๊ก
อ่า
นี่กี่โมงวะเราคุยกัน
อ่า
อ๋อกุ๊กมาพอดี
อ่าอ่าว่ายังไงคะว่ายังไง
บอกว่าเห็นหมอฟ้าทำงานแล้วเนาะเรา สุดยอดเราได้ขอชื่นชมออกสื่อ
ค่ะ
อย่างไอ้เจ๊บนี่มันพวกจอหลอก
พี่แบบพี่เจฟคือใครนะคะ
นี่ไอ้เพจอะไรเนี่ยไอ้เพจขยึกขยืออะไรเนี่ย
อ๋อ เนี่ยเรานั่งอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้พวกนี้มันมีสมรแคม
อ๋อ
มันถือว่ามีกล้ามใหญ่มันยกสมรแคมได้แต่หมอฟ้าเป็นผู้หญิงตัวเท่านี้
ค่ะ นั่นเลยค่ะ
ก็ชื่นชมไง แม้กระทั่งเราไปกรุงเทพเราก็เห็นนั่นไงชมไม่ได้ชมแล้วมืออ่อนเห็นไหมตอนนี้เริ่มเหมือนไอ้เปาไปทุกขนาดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
แต่จิตใจไม่เหมือน จิตใจไม่เหมือน งอไหม โอ้ เอ๊ร้องไห้ด้วย
<coughs> พี่ชูศรีคะวันนี้เนี่ยจันมีบอกบุญในเรื่องของการซื้อไมค์ซึ่งก็ต้องบอกว่าอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพที่ส่งข้อความมาใน inbox ของจันเพราะว่าจันต้องการไมค์ไลฟ์สดประมาณ3ชุดในขณะนี้คือ โรส2ชุดประมาณ 28,000 แล้วก็จันมีไมค์แล้วก็แบบนี้อีก1ชุดค่ะเพื่อที่จะเวลาแบบออกนอกสถานที่อีก1ชุดก็คือ
แบบนี้ป่ะครับแม่
3,000 อันนี้มีเจ้าภาพแล้วจันจะบอกว่าใครที่อยากจะร่วมสมทบนะเปิดโอกาสให้3ชุดแล้วก็สามารถที่จะร่วมได้วันนี้ต้องบอกว่าอนุโมทนาบุญกับคณะแม่ชีซึ่งตอนนี้แม่ชีวันอาจจะยังไม่ได้ยินนะในเสียงของจันในขณะนี้เนาะก็
อ๋อ
<laughs> เพราะมีแม่ชีหลายคนส่งข้อความเข้ามาว่าขอร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อไมค์ด้วยเพราะว่าไมค์เนี่ยคือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเราทำงานใช้ในการเผยแพร่พระธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ใครที่อยากจะร่วมสามารถที่จะร่วมได้เพราะว่าไม่ได้บ่อยไม่ได้มีแบบไม่ได้เปิดโอกาสให้ซื้อบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ไม้แบบนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
3 ชุด
ทั้งหมด 3 ชุด
รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็20,000 กว่าบาท
32,000 กว่าบาทตีไป 33,000 ประมาณนี้
อ๋อ ปัน 33,000
ประมาณนั้นประมาณนั้นอยากเป็นเจ้าภาพทั้งหมดได้ไหมได้แต่ว่าตอนนี้คือ1ชุดของลาร์ก
อืม
M2 เนี่ยมีเจ้าภาพเขาแจ้งจันมาแล้วอะไรเงี้ยมีพี่เป็นเจ้าภาพมาแล้วแล้วก็ใครที่อยากจะร่วมสมทบมาก็วันนี้จันว่าเราได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่นะ
อ๋อ
ด้วยกันอะไรเงี้ยก็สามารถ
แล้วถ้าเกิดคนอยากจะร่วมด้วยแม่ทำไงเลขบัญชี
ยินดีเลขบัญชีหลวงตาค่ะบัญชีหลวงตาค่ะค่ะ
อ๋อหลวงตาเนาะ เดี๋ยวหลวงตาแม่จันก็ต้องรีบหลวงตานี้อันนี้ไม่นะคะเดี๋ยวหลวงตาก็ให้ใคร
ส่งสลิปตอนนี้จันบอกในหน้าโพสต์ของจันแล้วส่งสลิปเข้าไปได้เลยในหน้า
อ๋อส่งสลิปหลวงตาจะได้รู้
ส่งไหมค่ะ <laughs>
ไม่เดี๋ยวเกิดหลวงตาไปให้คนอื่นหมดแล้วพวกเราก็กินน้ำปลาอีกเนี่ยน้อยใจนะลูกศิษย์วัดป่าพนาพ่ระอินทร์เนี่ย
นี งานของเราคืองานที่เราจะต้องเนี่ยแหละมาแบบว่ามาแบบ คือประกาศธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะที่ท่านเนี่ยทำให้เราได้แบบจากแต่ก่อนเราเป็นผู้ที่
ครับ
ไม่รู้จักอะไรเงี้ยทำให้เราได้มารู้นิดนึงอาจจะไม่ได้รู้มากหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกตัว
รู้สึกตัวเอานิดไม่เอานิดเดียวพอไม่ต้องรู้มากแค่รู้สึกตัวก็พอ
เอานิดเดียว เออค่ะ
ก็ตามนั้นถ้าเกิดใครอยากจะร่วม
อ่า
กับแม่ชีจันจันนะครับ
ค่ะ
ไม้แบบนี้แหละ
ใช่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 
ก็3 ชุดประมาณ 33,000นะแม่เนาะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะ
เลขบัญชีก็ธนาคารกรุงไทยนะครับของหลวงตาเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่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  ค่ะ
660-729-1929 นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจของสมถุย
ค่ะ
เพจหลวงตาสินสังกะรีศรีหรือว่า Facebook Live ของชูศรีจันยิ้มหรือว่าของแม่จันนะครับแม่จันพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญได้นะครับ
จ้า
อันนี้ เป็นการที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ประโยชน์ส่วนรวมมากๆนะครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ
เผยแผ่หรือเผยแพร่
ได้หมดค่ะจะแพร่จะแผ่ก็ได้
แพร่ก็ได้แผ่ก็ได้เนาะ เผยแผ่พระพุทธศาสนานี่แหละ
เออ
นะครับก็
หมอฟ้านี่ต้องให้หมอฟ้าทำบุญเรื่องเสียงเพราะว่าคือ
ช่วงนี้ผมกำลังดราม่า
<laughs> เราแบบเสียงไม่ค่อยที่
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
มีเรื่องกับเสียง
มีเรื่องกับเสียง เฮ้ยแต่ว่า
หมอฟ้าก่อนเลยกดมา
ทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้มาหมอฟ้าเชื่อพี่
ใช่
หนูผ่านมาแล้วยังไม่ผ่านไปเลยค่ะ
<laughs> มันจะค่อยๆผ่านไปหมอฟ้า
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมอไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำเหมือนเดิม
เออ
ทำมันจนหมดตัวแล้วต้องทำอีกทำมันให้บ้าไปเลย ก็ วันนี้ ที่ผมกลับมาคืนที่สองนะ นอนดีมากที่วัดนอนที่อื่นไม่หลับ
ค่ะ
หลับก็ไม่เต็มที่ ภาวนาก็นั่งไม่นาน ไม่รู้ดิ เพราะอะไรครูบาอาจารย์เขาบอก จะอยู่คนเดียวหรือจะอยู่คนเป็นร้อยเป็นพันถ้าเกิดใจเราอ่ะมันนิ่งสงบมันก็ทำได้แต่ ผมทำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เถียงนะ มันทำไม่ได้จริงๆมันก็ต้องสงบก่อนที่สติเราจะมีกำลังมากมาย
อ่า
มันยังไม่มีกำลัง เหมือนไอ้เจี๊ยบเพจอะไรอ่ะ ไปได้ยินเพลงรำคาญ ปวดหัวเขาบอกปวดหัวรำคาญเสียงเพลงบอก
อืม
ไม่น่าออกวัดเลยก็อยู่ในวัด
อ๋อ
เจ้าของเพจเลยไม่รู้
อ๋อ
ไอ้เจี๊ยบอ่ะพอมันพูดทีมันก็พูดแบบตรงๆของมันนั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้เจี๊ยบนี่ก็เป็นคนเขียนบทละคร
ค่ะ
เมื่อก่อนเขามาอยู่ใหม่ๆก็มาเจอผมที่กุดหน้าผาเดี๋ยวนี้เขาทำเพจอะไรนะ
เพลงที่เขาฟังเป็นเพลงที่เขาไม่ชอบหรือเปล่า
ไม่ก็เพลงลูกทุ่งของเรานั่นแหละพี่ เจี๊ยบสหพัฒน์เปิดไงเจี๊ยบสหพัฒน์เปิดเจี๊ยบแอดมินไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบเขาบอกเขาปวดหัว
อ๋อ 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 อ๋อพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบแอดมิน
อ๋อ
ว่าผมก็แกล้งอามบอกว่า ทีหลังก็อย่าออกวัด
เฮ้ยพี่สีฝนเบาแล้วค่ะเราต้องใส่จังหวะนี้ปิดไลฟ์ค่ะ
เพราะออก ปิดไลฟ์เหรออ่ะก่อนปิดไลฟ์พี่วัดมางี้พี่วัดมาพูดหน่อยดิ
มาเราถือให้ถือให้
<coughs> แม่ ก่อนปิดไลฟ์
อุ้ยสวัสดีพี่กิฟต์โคคุณด้วยนะคะ
โอ้
โอ้โห
เข้ามาทักทาย
เพจพี่ชูศรี40 คนแล้วว่าเพจจันตอนนี้เลยไม่มีคนดูเลย
จริงป่ะ โอ้โห ตามมาจากไอ้ดราม่า
ครับ
อ๋อดราม่า
เนี่ยพูดเลย
พรุ่งนี้
ซื้อไม่พรุ่งนี้เอาวันนี้ก่อน
ฮะ
ไม่แม่จันก่อนสำคัญที่สุด
นี่แหละที่บอกไปแล้วล่วงหน้าไปแล้วนะฮะที่อยากจะทำบุญซื้อไม้ร่วมกับแม่จันเนาะ
อ่า อ่า อ่า
ครับ
3 ชุด
3 ชุด 33,000
อ่า
33,000 ก็ธนาคารนี้แหละครับธนา
อ่า
ธนาคารน้ำตา
อันนี้
คารกรุงไทย
ครับ
660-729-1929 ธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
660-729-1929 ชื่อบัญชีก็พระสินทรัพย์ศรีรัง
FC เพจสมถุยนะ เขาเป็นผู้หญิงนานแล้วนะ
เอาไม่มีนะ
ใช่
เมื่อก่อนนี้เขาเป็นผู้สาวเพศสอง เดี๋ยวนี้ผู้หญิงตัวเป็นๆจริงๆเขามาแล้วเขาคุมอยู่เพจนี้
เออ
นะครับคือหมอฟ้านะครับเพราะฉะนั้น
เออ
FC ที่เคยซื้อตู้เย็นให้ผม ช่วยกันสละปัจจัยหรือว่าทรัพย์คนเล็กน้อยนะซื้อ ไมโครโฟนให้กับแม่จันนะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วก็แม่ชีในวัดด้วยเนาะช่วงนี้แม่ชีน่ารักมากโดยเฉพาะ
อ่า โอ้โหใช่
ที่ทำกับข้าว
ใช่ใช่ใช่
ให้เรากินทุกวันแล้วก็เดี๋ยวนี้โอ้ยหันมาฟังช่วยกันชมกันแชร์เนาะ
อ่า
แม่ชีเพราะว่าแม่ชีเรา400กว่าแล้วนะทำไปเล่นไปแล้วพระก็นี่ในประจำพรรษานี้ก็กว่า300แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
มากที่สุดในยุคนี้ขออนุโมทนาสาธุจากพวกเราสังกะรีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทุกท่านครับสาธุครับ
ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณพี่จูศรีค่ะ